คือชื่อนางประมวลจุลบุตรจ้ะ แม่ค้าขายปลาที่ตลาดปลาหน้าอุทยานลำน้ำน่านค่ะ
เกี่ยวในส่วนของเรื่องไฟฟ้าที่ป้าโดนตัดในตลาดปลา อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ป้าจะให้ ทางหน่วยงานเขาเข้ามาช่วยเหลือยังไงครับ
ก็ขอติดค่ะไฟค่ะ ขอให้มีไฟใช้เหมือนเดิม เพราะว่ามันลำบากจ้ะ เพราะว่าเวลาปัดแมงวันอะไรเงี้ยเราต้องใช้ค่ะ ใช้แม่เอพัดลม
มืดค่ำ
แล้วก็มืดค่ำอีกอย่างเวลาเราขายมืดค่ำเราก็ไม่มีไฟจ้ะ แล้ว ไอ้ตู้เย็นค่ะ ตู้เครื่องแช่แข็งเราก็ต้องใช้ไฟนะจ๊ะ เพราะว่าเราใช้น้ำแข็งมันมันค่าใช้จ่ายมันสูง เราอยากได้ไฟใช้ในตลาดเราจ้ะ เหมือนเมื่อเก่า
ครับไฟไฟนี่ถูกตัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ปีกว่าแล้วจ้ะ
ปีสองปีแล้ว
ปีกว่าเกือบสองปีแล้วมั้งอะน้องก็จำไม่ได้เนาะมันเดือนไหนอะเนาะแต่นานมากแล้วจ้ะปีเป็นปีกว่าแล้วจ้ะ
ครับ ไฟนี่เป็นหน่วยงานไหนฮะ ที่ที่ดูแลรับผิดชอบตรงนี้ฮะ
น้องก็ไม่รู้เนาะแต่มีอบตท่านนายอำเภอท่านผู้ว่า แล้วก็ป่าไม้ และผู้ใหญ่บ้านจ้ะ
ที่ที่อ่าทำโครงการนี่นะ
จ้ะที่เอามาทำมาทำโต๊ะปลาให้ค่ะอ๋อขอไฟได้ไหมคะเพราะพวกหนูลำบากกันขายปลาจ้ะพอใช้แผงโซลาร์เซลล์มันต้องชาร์จแบตเนาะบางวันแบตก็หมด แล้วเรายกแบตไม่ไหวอะจ้ะมันหนักมากนะ